คลิปนี้ใครที่กำลังมองหา HONDA City ตัวพันเทอร์โบไว้ใช้งานนะครับ ผมมีมาแนะนำสองรุ่น สอง ดีไซน์นะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวซีดาน สี่ ประตูตัวท็อปสุดนะครับ ส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นรุ่นรองท็อปตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้พี่ๆนะครับว่าจะเลือกใช้งานกันแบบไหนให้เหมาะกับชีวิตประจำวันของพี่ๆนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ซ้ายมือก่อนเลยนะครับ ตัวท็อปสุดคันนี้ครับ HONDA City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส ได้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับตัวซีดาน สี่ ประตูนะครับ ดีไซน์เขาค่อนข้างเรียบหรูนะฮะ ใครที่อยากได้แบบว่ารับส่งผู้ใหญ่นะครับ ขับขี่ไปทำงานที่แบบเป็นทางการนะครับ Official Official หน่อยนะครับ มาจับมาจองมาเล่นคันนี้ได้นะครับไฟหน้าเนี่ยเขาได้เป็นโคมไฟ Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็กระจังหน้านะตกแต่งมาด้วยสีดำนะครับ มาพร้อมโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้สื่อถึงความเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ กระจังด้านหน้าสวยๆแบบนี้ สีผิวพรรณบอดี้คันนี้สีขาวนะ ตัดสลับกับสีดำนะครับ สื่อถึงความเป็นตัวท็อปเลยนะฮะ เหลี่ยมสันคมต่างๆ สวยงาม ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใด ไม่มีรอยสีถลอกนะครับตัวล้อครับได้เป็นล้อแม็กปัดเงานะฮะ two-tone เดิมแท้จาก Honda แบบนี้นะครับนี่ฮะได้มาเป็นยางใหม่ๆ ดอกยางลึกๆ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับยางแพงด้วยช่วงลงช่วงล่าง เราดูแลให้ครบจบเลยนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างคมสวยครับนี่ฮะไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มาพร้อมกระจกข้าง ปรับและพับแบบไฟฟ้าคนละสีกับตัวรถนะครับสีดำตัดสลับกับสีขาวนั่นเองนะฮะมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับคันนี้ภาษีพรบต่อให้ถึงปี หกเก้า เลยนะครับนี่นะต่อได้ยาวนะใช้งานต่อนะครับนี่ฮะด้านหน้านะครับกระจกพาร์ทเดิมนะนะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันคิ้วกันสาดติดตั้งมาครบเลยนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยภายในนะฮะคุมโทนมาด้วยเบาะสีดำนะครับเบาะหนังเดินด้ายมาสีแดงนะครับสื่อถึงความเป็นตัวท็อปนั่นเองนะเบาะสภาพใหม่ๆตึงๆแบบนี้นะครับกับภายในกว้างๆนะตัวซีดานสี่ประตูนะครับภายในเขาจะค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนั่งสบายกว่าตัวแฮชแบ็กห้าประตูนั่นเองนะครับนี่ฮะให้ดูเบาะด้านหลังกันนิดนึงครับ เบาะด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะครับใช้เวลาบนรถนานๆก็สะดวกสบายนะครับสามารถเหยียดขาได้เลยนะฮะนี่นะครับ ดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือนั่งสบายนั่นเองนะครับสำหรับตัวซีดานสี่ประตูนะครับไฟท้ายครับได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding รมดำสวยๆแบบนี้นะครับมาพร้อมสปอยเลอร์ Ducktail สีดำนะครับนี่สวยมากคันนี้นะครับกับราคาที่โคตรคุ้มเลยตัวท็อปยังไงนะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ด้านหลังที่เก็บของจะกว้างกว่าตัวแฮชแบ็กครับชมในแนวนอนนั่นเองนะครับนี่ฮะเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถสักคันนะครับที่เอาไว้backpack ไปเที่ยวนะครับหรือว่าขับขี่ทางไกลนะขับขี่ไปทำงาน หรือว่าเวลาเราไปเที่ยวช้อปปิ้งในห้างและซื้อของเยอะๆนะครับก็สามารถมาเล่นตัวซีดานได้นะครับนี่ฮะคันนี้โครงสร้างดีโครงสร้างเดิมนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ สี่แส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะฮะอ่ะคันต่อไปนะครับ Honda City ตัว Hatchback ห้าประตูคันนี้รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นั่นเองนะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ๆจะสงสัยนะว่าทำไมราคาต่างกัน สองหมื่น บาทนะแต่ได้เป็นรุ่นรองท็อปก็คือคันนี้เนี่ยเป็นตัว Hatchback ห้าประตูสีขาวนั่นเองราคาเขาจะสูงกว่าปกตินะครับคันนี้ข้อดีของเขาก็คือดีไซน์ของเขานั่นเองนะครับดีไซน์เขาค่อนข้างทรงสปอร์ตรูปลักษณ์ทันสมัยนะครับแล้วก็ความคล่องตัวสูงนั่นเองนะครับเหมาะกับวัยรุ่นนะครับที่ชอบความเร็วความแรงแล้วก็ไปได้แบบลื่นไหลนะครับคันนี้ครับไฟหน้าเนี่ยเขาจะต่างจากตัว อาร์ เอส นะครับไฟหน้าเขาได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกยังไม่ได้ติดตั้งมาให้นะสำหรับรุ่นรองท็อปคันนี้นะครับแล้วก็สีผิวพรรณบอดี้ก็ไม่มีรอยถลอกขูดขีดมาแต่อย่างใดสองคันนี้นะครับปรับสภาพมาให้พี่ๆพร้อมขายเลยนะครับลายล้อแม็กก็คนละลายนะครับได้เป็นแม็กปัดเงา two-tone เหมือนกันนะแต่คนละลายแบบนี้นะครับ นี่ฮะดูแลช่วงล่างให้ครบเลยนะครับภาษีพรบต่อถึงปี หกเก้า นะครับกระจกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถครับนี่มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยปรับและพับแบบไฟฟ้านะฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะฮะรองรับกุญแจ smart keyless อันนี้เดิมแท้โรงงานนะครับภายในคุมโทนมาเป็นสีดำด้านแบบนี้ครับนี่ฮะใครที่ชอบภายในสีดำล้วนๆนะครับมาจับมาจองคันนี้กันได้หน้าจอเครื่องเสียงระบบทัชสกรีนแอร์ออโต้เหมือนกันกับตัวท็อปเลยนะครับมีกล้องถอยหลังมีเส้นกะระยะให้ครบมาพร้อมพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะครับ ข้อดีของตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับด้านหลังเนี่ยเบาะเขาสามารถพับเก็บได้ใส่ของนะครับไปตั้งแคมปิ้งไปแบบว่าเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็สามารถตอบโจทย์เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของตัวแฮชแบ็กเนี่ยก็คือที่นั่งด้านหลังเนี่ยเขาจะติดกับที่เก็บของนั่นเองนะครับทำให้เสียงรบกวนจากด้านหลังนะครับ สามารถเข้าไปข้างในได้นะแค่นั้นเองนะครับต่างกับตัวสี่ประตูแค่นี้นะครับแล้วก็เก็บของได้เยอะเช่นกันฝาท้ายนะน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนครับคันนี้ตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะครับวัยรุ่นเนี่ยชอบเลยนะครับกับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์พอกันนะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับแต่ว่าราคาต่างกัน สองหมื่น บาทแล้วแต่การใช้งานเลยนะครับ ซ้ายมือนะครับซีดานสี่ประตูครับตัวท็อปนะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ ขวามือเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นะครับได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับการใช้งานก็ต่างกันอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับโอเคครับสำหรับใครที่เหมาะกับแบบไหนนะครับสามารถจองเข้ามาได้เลยนะทั้งสองคันยังว่างอยู่นะครับติดต่อเข้ามาจองที่ contact ด้านล่างได้เลยนะฮะจะมีแอดมินตอบให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ